สวัสดีนะคะ วันนี้ทิพย์จะขอมา เออต้องบอกก่อน วันนี้พบกับช่องแม่วาคนอุบลพาแซบนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พามาแซบอะไรนะ แต่ว่าจะพามาดูดวงนะคะ ดูดวงโชคลาภการเงินนะคะ ตั้งแต่วันนี้แล้วก็ภายในสามถึงห้าวันแหละ
เขาบอกว่าจะให้ตัวเลขด้วยแก
เดี๋ยวจะมีเลขด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเลขด้วย
ให้ตัวเลขกับไปเสี่ยงลอตเตอรี่เนาะ
อืม ให้เลขไปเสี่ยงลอตเตอรี่กันได้นะคะ หรือว่าเสี่ยงอะไรก็ลองเล่นเล่นดูแล้วกันนะ หุ้นก็ได้นะ แล้วแต่นะ แล้วแต่ทุกคนตามสะดวก อาจจะทายตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงจันทร์นะคะ อาทิตย์ถึงจันทร์นะ อาทิตย์ ต้องต้องทายอาทิตย์
อาทิตย์ก่อนถึงวันเสาร์
อาทิตย์ถึงวันเสาร์พูดผิด <laughs> ทายตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะคะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะ
ดวงตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ที่วันที่เจ็ดวันหรือเปล่ายี่สิบเจ็ดถึง
หนูเพิ่งพูดไปว่าสามถึงห้าวัน หนูพูดไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะ มา เริ่มเลยจ้ะ เอาตามที่พูดแหละ เริ่มวันอาทิตย์ก่อนนะคะ วันพุธขอทายเป็นวันพุธเดียวนะคะ ไม่ได้แยกเป็นวันพุธกลางคืนหรือว่าพุธกลางวันนะคะ มาจ้า มาดูวันอาทิตย์ อุ้ยแขนทน ดูวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะค่ะ
ดูแม่นนะ
ได้ไพ่นี้ตลอดเลยนะ ถ้าได้เดินทางใกล้ๆ หรือไปขอที่ใกล้ๆนี่ จะได้ลางสังหรณ์ อย่าลืมกลับเลข อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มฤตยู มาจ้ะ มันเหมือนจะมี มีศูนย์ด้วยนะ โอ้ ศูนย์มาด้วยเหรอ อันนี้เลขที่คิด เลขที่หามาได้แต่ที่ใกล้ๆ อาจจะเดินทางไปใกล้ๆ ได้เดินทางไปเห็นอะไรใหม่ๆ และคิดว่าเออมันสะดุดตา นะ ใกล้ๆเห็นแล้วมันสะดุดตา นั้นเอามาซื้อได้ ติดศูนย์แป๊บหนึ่ง มีศูนย์หนึ่งสองนะ สำหรับวันอาทิตย์นะคะ ใครจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ลองได้นะ นี่นะ มาสามใบนี้แหละ มีไพ่กลับหัวด้วยอย่าลืมซื้อกลับเลข หรืออาจจะเป็นเลขเก่ากลับไปซื้ออะไรเงี้ยก็หรือเปล่านะคะ ลองดูนะวันอาทิตย์ อ่ะมาจากขอไปอย่างรวดเร็วนะคะ นี่วันอาทิตย์แล้วนะจ๊ะ ศูนย์หนึ่งสองวันอาทิตย์
ที่ไม่ได้บอกที่บอกโชคได้ว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ไหม
เมื่อกี้ห้าสิบห้าสิบ วันอาทิตย์น่าจะห้าสิบห้าสิบ วันจันทร์จะอุ้ยแม่จะหลุด <laughs> วันจันทร์นะคะ ต่อไป มาจ้ะ วันจันทร์จ้า พุทธายนะ ว้าว ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ อาจจะได้เลขจากแฟนหรือเปล่า แฟนเป็นผู้ชาย แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายอาจจะได้เลขจากเพศที่สามอ่ะ หรือว่าเพศที่เป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายในคนเดียวอ่ะ เออ เพศที่สามอะไรเงี้ย อืม มีแต่ไพ่นั่งตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยนะ คิดคำนวณดีๆ อันนี้คือการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโชคลาภแบบว่าเลขหวยอย่างเดียวนะ คือบางทีอ่ะการเงินเราอาจจะได้จากนั่นแหละ ผู้ชายที่ได้จากเพศเพศที่สามอะไรแบบเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอาจจะได้โชคลาภหรือได้เงินจากเพศที่สามอะไรสักอย่างตามนี้เลย เดี๋ยวบอกเลขเลยแล้วกัน อันนี้มีเลขหก หกกับเก้า แล้วก็สี่ หกเก้าสี่สำหรับวันอังคาร เอ้ยวันวันอะไรนะ
อาจารย์
วันจันทร์นะคะ หกเก้าสี่สำหรับวันจันทร์นะคะ ลองดูแล้วกัน โชคลาภการเงินจะได้จากเพศที่สามนะคะ อาจารย์หรือเกี่ยวกับความรักอะพูดไม่ค่อยถูกนะ <laughs> มาต่อที่วันอังคารนะคะ เอาสลับไพ่ดีก่อน มาจ้ะวันอังคาร วันอังคารนี้เลขจากเดินทางนะเนี่ย กงล้อมา ดูใบต่อไป ว้าว นี่จะบอกว่าถ้าใครจะตามเลขตามอะไรอ่ะ ตามวันอังคารได้นะ ครั้งเนี้ย เหมือนทุกครั้งอ่ะที่จะบอกไปอ่ะ เออ ตามวันเสาร์บ้างนะ ตามวันพฤหัสบ้างนะ
ถ้าวันไหนดีอ่ะให้ตามวันนั้น
ครั้งแรกที่ทิปดูอ่ะ ทิปอ่ะ บอกให้ตามวันพฤหัส เลขของวันพฤหัสออกสามตัว ครั้งที่สองที่บอกให้ตามวันเสาร์ เลขวันเสาร์ออก และครั้งนี้บอกเลยว่าตามวันอังคาร ส่วนใหญ่เมื่อกี้แม่พูดว่าอะไรนะ
มากก็ให้ตามวันคนที่ดีที่สุดน่ะ
ตามวันคนที่แบบดวงโชคลาภการเงินดีที่สุดแหละนะ น่าจะหามาได้ แต่ส่วนใหญ่เขาหามาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองด้วย แต่ว่าจะบอกว่ากงล้อมันหมุนมาอยู่นะ สำหรับดวงสีเทาๆเขาเรียกว่าอะไรนะ การเงินจากสีเทาๆนิดนึงอะ
ดวงเจริญโชคลาภประมาณนี้เลย
อันนี้เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสองนะจ๊ะ หรือว่าจะสองเจ็ด นั่นแหละ เจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสองเจ็ดนั่นแหละอะ ซื้อ ซื้อนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ขอเป็นคนวันพุธนะคะ มาจ้า จะต่อวันพุธแล้วนะคะ
แล้ววันพุธไปไม่ไม่
มาจ้ะ วันพุธเลยจ้า เลขจากคนรักหรือเปล่า ได้ไพ่แบบนี้เหมือนกัน กงล้อสุดท้ายนะจ้า มีดวงได้ตังค์นะจ้า นี่วันพุธ
วันจันทร์ดวงวันพุธดวงเฮงแน่เลย
อืม ต้องทำอารมณ์ดีๆ รักคนรอบข้างไว้ เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนแบบ
อารมณ์ดีๆตังมาใช่ไหมโชคลาภมาใช่ไหม
คล้ายๆว่าถ้าเราแบบแผ่บุญหรือว่า หรือว่ารักอะ รักคนรอบข้างอะไรเงี้ย แล้วก็สู้กับสิ่งที่ไม่ดีอะ ไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่ว่าสู้สิ่งที่แล้วเงินจะหมุนมา
แผ่บุญ
อันนี้มันจะเป็นภาพแบบกงล้อเงินหมุน หรือว่าเกี่ยวกับสิ่งดีๆหมุนมา อันเนี้ย เดี๋ยวบอกเลขเลย ยิ้มแย้มเข้าไว้รักคนอื่นแบบรักในทางที่ดีพูดพูดดีๆ
พูดดีๆ
อันนี้มีเจ็ด หนึ่งศูนย์ ที่จริงมันมีหกด้วยว่ะ เจ็ดหนึ่งหกได้ไหมเปลี่ยนใหม่ เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหกนะจ๊ะ วันอาทิตย์ก็เจ็ดหนึ่งศูนย์เนาะอันนี้เจ็ดหนึ่งหก วันพุธเจ็ดหนึ่งหกนะจ๊ะตามได้
เจ็ดหนึ่งหกนี่พี่เรียขอประพรมมาเลย
เดี๋ยว
<laughs>
หนูต้องไปซื้อแล้วมันจะมัน หาไม่ได้แล้ว ต่อไปวันพฤหัสนะจ๊ะวันพฤหัสนะจ๊ะมาลุ้นกันเลยจ้า ใครชอบเลขไหนอะไรยังไงก็ลองไป ลุ้นๆดูได้
บางบางทีไม่ได้ไม่ได้อาจจะมาสองตัวบางทีมาตัวเดียวก็หาตัวอื่นจับได้ได้
อืม หนึ่งหรือสองหรือสามตัวมาได้หมดแหละนะแล้วแต่คนจะไปจับไปโดน อ่ะ พฤหัสวันนี้ซึมนะ เดวิลมานะเนี่ยใครได้ไพ่เนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับผลดวงหวยนี่แหละ เหมือนเขาจะแบบ เอาในใจอะแบบมันไม่ค่อยอยากซื้อแล้วไม่เอาแล้วงวดนี้ไม่เอาเดี๋ยวเอาตังค์ไปทำแบบไปกินเลี้ยงอะไรดีกว่าเนี่ยสุดท้ายเขาก็ซื้อแล้วเขาซื้อเขาจะได้ด้วยอันเนี้ย วันนะวันพฤหัสใช่ไหม เหมือนตอนแรกแบบไม่ซื้อหรอกไม่เอาบอกคนอื่นซื้อเลขอะไรอ่ะบางทีคนถามซื้อเลขอะไรมันยังไม่รู้เลยไม่รู้จะซื้อหรือเปล่าเลยหรือไปกินเลี้ยงดีกว่าอะไรดีกว่าแต่เนี่ย มาบอกเลขเลยหนึ่ง ห้า สอง หนึ่งห้าสองสำหรับวันพฤหัสนะคะ สำหรับวันพฤหัสหนึ่งห้าสอง แรกๆเริ่มเหมือนแบบซึมนิดนึงไม่ค่อยอยากซื้อแต่ว่าถ้าซื้อก็มีสิทธิ์นะ อันเนี้ยหกอันนี้น่าจะเกินหกสิบเปอร์เซ็นต์นะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ใช่ว่าดวงดีนะแต่มันเป็นดวงแบบ อบายมุขอะ
เป็นวันศุกร์
ต่อไปวันศุกร์นะคะ ขออีกสาม วันศุกร์จ้า อุ้ยทำไมภาพเดนิส เป็นกรรม <laughs> วันศุกร์ทำบุญเยอะๆเลขทำบุญน่าจะมา เลขใหม่ๆเลขที่ทำบุญเลขที่แบบ อาจจะเป็นเลขที่เขาประกาศชื่อประกาศลำดับประกาศผลสอบประกาศอะไรมานั่นแหละ หรือเลขที่ไปทำบุญมาแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นใบอะ ใบอนุโมทนาอะไรอย่างเงี้ยเอามาซื้อได้นะแต่อย่าลืมไปทำบุญ ก่อน แล้วจะได้มา มาจ้ะ อันนี้สองศูนย์สาม สองศูนย์สามสำหรับวันศุกร์นะคะสองศูนย์สามอ่ะต่อไปนะคะขอดูเป็นวันเสาร์เลยนะคะสุดท้ายแล้วนะ วันเสาร์สุดท้าย อาจ้าเปิดเลยจ้า โอ้เป็นผู้หญิงอันเนี้ยวันเสาร์อะส่วนใหญ่จะผู้หญิงแบบตัดสินใจนำอุ้ยอันนี้ได้ไพ่เดอะซันด้วยเนาะ รู้สึกว่าคล้ายๆว่าปีมันจะเป็นปีใหม่แล้วเนาะหลายคนน่ะได้ไพ่ดีนะ ไพ่แบบว่า สว่างขึ้นดีขึ้นปีหน้าทุกคนน่าจะดีขึ้นน่ะเออเอาจริงๆเนี้ย
แล้วคนที่โบนัสไหม <laughs> เงินได้ดี
เออหนูก็ว่าอยู่เพราะเราดูไม่ได้ดูโชคลาภเนี่ยการเงินแล้วก็โชคลาภเนาะหลายคนอาจจะได้โบนัสหรืออาจจะไม่ได้เขาเรียกได้เงินเพิ่มอะได้เงินเพิ่มแหละส่วนใหญ่ อันนี้ ดวงเมียกับเด็กด้วยนะ วันเสาร์ใช่ไหมเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแล้วก็ถ้าเลขอ่ะมันจะเป็นแบบจากเด็ก แล้วก็จากเพศที่สามก็ได้ นะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาก็คือซื้อได้นะ ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ส่วนใหญ่อันนี้จะได้จากเสน่หาหรือเปล่ามันเรื่องการเงินด้วยนะมันไม่ได้กับ ไม่ได้กับเรื่องไอ
ไม่เรียกโชคลาภอย่างเดียวได้เงินจาก
อืม
จากทางอื่นด้วยเงี้ย
อาจจะได้จากคนรักหรือเปล่าของขวัญปีใหม่อะไรแบบนี้อาจจะได้เงินจาก เออนั่นแหละอันนี้คือวันเสาร์อะ บ้านเราก็ไม่ได้มีใครวันเสาร์นะแต่ว่าเหมือนอาจจะได้เงินจากคนรักหรือเปล่าอะไรแบบนี้ได้ของกำนันนั่นอย่างนี้แต่แสงสว่างมันมาอยู่นะ ตรงกลางแล้ว อันนี้มีหนึ่งเก้า แล้วก็หก หนึ่งเก้าหกสำหรับวันเสาร์นะคะ อ่ะใครชอบเลขไหนหรือว่าใครเกิดวันไหนก็ลองไปตามๆดูได้นะคะไปจับกับเลขตัวเองก็ได้นะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวจะลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายนะทุกคน ขอให้โชคดีปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ